สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านค่ะ เจอกันกับตุ๋ยและครอบครัวเช่นเคยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ตุ๋ยอยู่คนเดียวค่ะ เพราะว่าคริสเตียนเขากำลังจะพาลูกๆทั้งสามไปเตะฟุตบอลค่ะ ตุ๋ยก็เลยถือโอกาสนี้มาพูดคุยทักทายกับแฟนคลับค่ะ แล้วก็ตอบคำถามของแฟนคลับด้วยค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ตอบคำถามมาหลายๆคลิปแล้วค่ะ เพราะว่ามัวแต่ยุ่งอยู่กับคลิปเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ วันนี้ตุ๋ยก็เลยถือโอกาสนี้มาตอบคำถามของแฟนคลับค่ะ แฟนคลับท่านนี้ถามตุ๋ยเข้ามาในทำนองที่ว่าไปทนอยู่อย่างนั้นทำไม เวลาตุ๋ยกินอะไรทำอะไรกินก็เป็นอะไรที่ประหยัดมากๆ แล้วทำไมไม่ส่งเงินมาให้พ่อแม่ เวลาเรากลับไปอยู่เมืองไทยเราจะได้เอาเงินที่เราส่งไปให้พ่อแม่ไปซื้อบ้านอยู่ ชีวิตจะได้สุขสบายขึ้นค่ะ ตอนแรกๆตุ๋ยและครอบครัวก็ไม่ได้อยู่ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ เราอยู่ที่เมืองไทยค่ะ อยู่ที่เมืองไทยประมาณสามปีค่ะ ก็หลังจากที่คลอดน้องอภิค่ะ ตอนนั้นน้องเพิ่งได้สองเดือนค่ะ ก็พากันบินกลับไปอยู่ที่เมืองไทยเลยค่ะสามปีค่ะ แต่ว่าตุยดูแล้วมันยังไงคะสำหรับคริสเตียนแล้วมันไม่สะดวกเลยค่ะ เพราะว่าเขาต้องบินไปทำงานที่นู่นที่นี่ที่นั่น ก็คือตุยเห็นสภาพเขาค่ะ เขาแบบอิดโรยมากแล้วก็หน้าซีด เขาเหนื่อยค่ะ เพราะว่ายังไงคะ ถ้าเราอยู่ที่นี่ ถ้าเขาบินมาถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตใช่ไหมคะ เขาก็จะใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เขาก็จะมาถึงบ้านแล้วค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ได้พักผ่อน <coughs> โทษทีค่ะ แต่ว่าที่เมืองไทย ถ้าเขาบินมาถึงสนามบินแฟรงก์เฟิร์ต เขาต้องบินไปที่เมืองไทยอีกคืนหนึ่ง ก็นี่เป็นสาเหตุค่ะ หลังจากที่เราอยู่ที่เมืองไทยสามปี ตุยดูแล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ค่ะ ตอนนั้นตุยก็เลยบอกว่าโอเคเรากลับมาอยู่ที่เยอรมนีก่อนไหม มาเริ่มต้นที่นี่ใหม่ค่ะ นี่เป็นสาเหตุค่ะว่าทำไมเรามาเริ่มต้นที่นี่ใหม่ค่ะ ถามว่ามันยากไหมมันก็ยากค่ะ เพราะว่าตอนนั้นสำหรับน้องอภิแล้วก็คือน้องสามขวบค่ะ ตอนที่เรามาใหม่ๆ น้องพูดภาษาเยอรมันไม่ได้เลยค่ะ น้องพูดไทยก็คือคืนแรกที่เรากลับมาถึงน้องร้องไห้จะกลับบ้านเขาบอกว่าแม่ผมจะกลับบ้านจะกลับบ้าน คือตุยได้ยินแบบนั้นตุยก็ยังไงคะมันเศร้าค่ะ เพราะว่าน้องอภิไม่ชินกับที่นี่ค่ะ แต่กว่าน้องจะปรับตัวได้ก็ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ คือตุยจะบอกแฟนคลับค่ะว่าการที่เราจะ ไปไหนมาไหนกับครอบครัวก็คือจะย้ายครอบครัวมันเป็นอะไรที่ยากมากๆค่ะ แล้วที่แฟนคลับคนนี้ถามตุ๋ยเข้ามาค่ะว่าทำไมถึงทนอยู่กับที่นี่ทำไมไม่กลับไปอยู่เมืองไทย ชีวิตจะได้สุขสบายขึ้น ตุ๋ยไม่ได้หมายถึงว่าคำถามนี้มันรบนะคะ แต่ว่าตุ๋ยแค่อยากจะมาตอบค่ะ คือมันไม่ง่ายเลยค่ะ ที่เราจะไปไหน เราจะย้ายครอบครัว จากตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นไปเริ่มต้นใหม่ มันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้น คือตอนนี้เราไม่มี plan ที่จะย้ายไปที่เมืองไทยค่ะ ถามว่าทำไมต้องทนอยู่ที่นี่ ตุยไม่ได้ทนอยู่ที่นี่ค่ะ ครอบครัวของตุยอยู่ที่นี่ค่ะ จริงค่ะ ที่ครอบครัวของตุยไม่ได้รวยเงินรวยทอง แต่ว่าเราอาจจะรวยความสุขก็ได้ค่ะ ใครจะไปรู้ค่ะ ใครหลายๆคนอาจจะอิจฉาก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ค่ะก็คือบางคนเขาคิดว่าทำไมตุ๋ยอยู่ที่นี่แบบลำบากอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าอยู่ที่บ้านเก่าๆใจจริงตุ๋ยก็อยากได้บ้านหลังใหญ่ๆเหมือนกันค่ะอยากได้รถหรูๆขับสวนรอบบ้านสระว่ายน้ำตุ๋ยก็อยากได้เหมือนกับคนอื่นค่ะแต่ในเมื่อ ตอนที่ตุ๋ยมาอยู่ที่นี่ตอนนั้นคือยังไม่มีลูกค่ะตุ๋ยไม่มีอะไรติดตัวมาเลยค่ะมีเงินในบัญชีแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเองค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนี้ก็ไม่ใช่เงินของใครค่ะเป็นเงินของคริสเตียนค่ะเขาให้ตุ๋ยใช้ในชีวิตประจำวันค่ะในเมื่อเราก็ไม่มีอะไรค่ะทำไมเราต้องหวังกับคนอื่นมากมายขนาดนั้นด้วยคะจะหวังว่าคนอื่นต้องมีบ้านใหญ่ๆเขาเป็นฝรั่งเขาต้องมีรถหรูๆขับมีสวนรอบบ้านมีสระว่ายน้ำหรอคะ มันไม่ทุกคนเสมอไปค่ะในเมื่อเราได้มาอยู่จุดนี้แล้วค่ะจุดไหนก็ตามค่ะที่ใครอยู่ก็ตามค่ะเราก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ค่ะถามว่าตุ๋ยมีความสุขไหมตุ๋ยอยู่แบบนี้ตุ๋ยก็มีความสุขใน แบบของตุ๋ยค่ะก็คือมีความสุขเท่าที่เรามีค่ะ แล้วทำไมครอบครัวตุ๋ยใช้อะไรที่ประหยัดมากๆคือตุ๋ยรู้ค่ะว่าฐานะครอบครัวของเราเป็นยังไงค่ะเราจะใช้หรูหราฟุ่มเฟือยเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ค่ะเพราะว่าคนอื่นเขาอาจจะรวยรวยมากๆแต่ครอบครัวเราจะทำอย่างนั้นได้ไหมคะไม่ได้ค่ะเพราะว่ายังไงคะ เราไม่ได้รวยขนาดนั้นค่ะพอที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆมีรถหรูขับอะไรประมาณนั้นค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ถึงกับว่าลำบากมากอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าพูดไปแล้วก็ชีวิตก็ปกติค่ะถามว่าตุ๋ยมีความสุขไหมตุ๋ยก็มีความสุขค่ะเท่าที่เรามีค่ะก็คือมันต้องยอมรับความจริงให้ได้ค่ะแล้วมันจะมีความสุขค่ะไม่ใช่ว่า มีแค่นี้ก็อยากได้แค่นู้นมีแค่นู้นก็อยากได้แค่นู้นไปอีกไปกดดันสามีค่ะอย่างนี้มันก็ไม่ดีค่ะคนเราถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขมันก็ยิ่งแต่จะยากไม่ใช่หรอคะคือพูดไปแล้วตุ๋ยก็ไม่อยากกดดันสามีของตุ๋ยค่ะเพราะว่า เขาเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะตุ๋ยก็ต้องขอบคุณเขาซะด้วยซ้ำค่ะที่เขาเอาตุ๋ยมาชุบชีวิตมาเลี้ยงถึงแม้ว่าชีวิตที่นี่คนอื่นจะคิดว่ามันไม่เลิศไม่หรูไม่ดู perfect ก็ตามค่ะแต่สำหรับตุ๋ยแล้วตุ๋ยยอมรับชีวิตที่นี่ได้ค่ะคือยอมรับว่าเรามีบ้านหลังเล็กๆแค่นี้รถเก่าๆของย่าแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองเราก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรมากมาย ลองคิดดูสิคะถ้าเราไปกดดันคริสเตียนค่ะหมายถึงตุ๋ยนะคะถ้าไปกดดันคริสเตียนคริสเตียนตุ๋ยอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆรถหรูๆขับมีสวนรอบบ้านมีสระว่ายน้ำคริสเตียนเขาจะกดดันขนาดไหนคะ คือตุ๋ยว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะถ้าเรายอมรับความจริงได้ก็คือ เรารู้ว่าฐานะทางครอบครัวของเราเป็นยังไงเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะเพราะว่าแต่ละคนก็อยู่คนละจุดค่ะบางคนเขาก็อยู่จุดที่สูงจริงๆค่ะจุดไฮโซแต่บางคนเขาก็อยู่จุดที่ต่ำจริงๆแต่จุดของเรามันอาจจะอยู่กลางๆก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นจะเอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบค่ะเพราะว่าไม่มีใครรู้ค่ะว่า <coughs> โทษทีค่ะปัญหาในครอบครัวของเขามีอะไรบ้างเขาอาจจะปิดบังส่วนตรงนี้ไว้ก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริงให้ได้ค่ะแล้วเราจะมีความสุขค่ะตุยมีเล็กมีน้อยเราก็ใช้อย่างเล็กๆน้อยๆอย่างที่แฟนคลับทุกท่านเห็นค่ะบ้านหลังเก่าๆตุยก็โอเคค่ะเราก็ยอมรับให้ได้ว่าบ้านของเราเก่าจริงค่ะคือถ้าพูดไปแล้วตุยก็ไม่อยากกดดันค่ะเพราะว่าอยู่อย่างนี้ตุยและครอบครัวก็มีความสุขดีอยู่แล้วค่ะถึงแม้ว่าเราไม่ได้เลิศไม่ได้หรูเหมือนครอบครัวคนอื่นๆค่ะแต่เราก็ทำใจยอมรับมันให้ได้ค่ะแล้วเราก็จะมีความสุขค่ะถ้าพูดไปแล้วก็กินอยู่เท่าที่มีดีกว่าเป็นหนี้เพราะสร้างภาพค่ะอันนี้ตุยว่าจริงค่ะถ้าเรายอมรับได้เราก็จะมีความสุขค่ะถึงแม้ว่าในสายตาคนอื่นเขาจะพูดว่าทำไมเมียฝรั่งคนนี้ดูจนจังเลยดูลำบากจังเลยทำไมดูหน้าเศร้าๆจังเลยไม่มีความสุข ก็ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราเองค่ะว่าเราเป็นยังไงค่ะแล้วการใช้ชีวิตของเราเราก็ต้องรู้ตัวเองค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตยังไงฐานะของเราเป็นยังไงและฐานะของคนอื่นเป็นยังไงเราจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นตุยไม่อยากกดดันคริสเตียนค่ะและอีกอย่างตุยต้องขอบคุณเขาซะด้วยซ้ำค่ะที่เขาเอาตุยมาเลี้ยงพูดอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนที่ตุยเจอกันกับเขาครั้งแรกตุยไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรติดตัวเลยค่ะเขาเอาตุยมาเลี้ยงให้สุขสบายให้มีข้าวกินจนถึงทุกวันนี้ก็ดีขนาดไหนแล้วค่ะ เอาเป็นว่าณตอนนี้ถ้าชีวิตปกติที่นี่เป็นไปอย่างราบรื่นหมายถึงว่าถ้าสงครามไม่มาถึงประเทศเยอรมนีตุยและครอบครัวก็คงไม่กลับไปเมืองไทยค่ะแต่ถ้ามันจำเป็นตุยก็คงต้องกลับไปจริงๆค่ะตุยก็ต้องขอบคุณแฟนคลับท่านนี้ค่ะที่สอบถามพูดคุยติชมตุยเข้ามาค่ะแล้วก็แฟนคลับทุกๆท่านด้วยค่ะที่ เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจมาหาตุยและครอบครัวโดยตลอดค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้สรุปอีกครั้งค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ตุยและครอบครัวยังไม่กลับไปเมืองไทยค่ะแต่ถ้าจำเป็นเมื่อไหร่ต้องกลับไปมันก็ต้องกลับไปได้ค่ะก็คือพูดง่ายๆก็คือกินอยู่เท่าที่มีดีกว่าเป็นหนี้เพราะสร้างภาพค่ะ โอเคค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ตุยขอตัวลาแฟนคลับทุกท่านไปแค่นี้ก่อนค่ะคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับตุยช่องเล็กๆช่องเมียฝรั่งช่องนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ตุยและครอบครัวขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ